เห็นไพ่นี้ก็ไม่ต้องตั้งหัวข้อนะคะ ก็คือตามนี้เนาะรูปภาพก็ชัดเจนสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดอ่านพลังงานไปแล้วไม่ตรงเนี่ยเลื่อนผ่านได้นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดนะคะ อาจจะแค่แบบแค่บางกลุ่มที่มาเจออะไรเงี้ยค่ะ โอ้ยตอนนี้พลังงานคุณดีมากเลยอะ The Empress อะ คือแบบพร้อมแล้วน่ะ จริงๆคุณพร้อมสำหรับ การใช้ชีวิตคู่การแต่งงานนี้แล้วนะ เนี่ย เอาทำไมเป็น Hanged Man อะ มีอะไรอะทำไมต้องเป็น Hanged Man เดี๋ยวเปิดให้ครบก่อนนะคะ คุณน่าจะเคยผิดหวังเรื่องความรักมานะ คือคุณ move on ได้แล้วแหละ แล้วตอนเนี้ยมันเป็นสภาวะที่แบบบางคนอะไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเราอะอยากจะมีชีวิตคู่ไหมอะไรเงี้ย แล้วบางคนก็คือแบบ อยากมีอะแต่แบบรอนานแล้วว่าอะไรเงี้ย บางคนก็มีคนเก่าวนกลับมาทำท่าทีเหมือนจะวนกลับมาอะไรเงี้ย แต่อันนี้บอกเลยนะคะ ว่าเป็นพลังงานใหม่นะคะ คนที่เป็นคู่ของคุณน่ะ ไม่ใช่เป็นพลังงานเก่านะคะ คนคนเนี้ย มาดูรายละเอียดซิว่ายังไง อันนี้เป็นพลังงานรวมเนาะ ชัดเจนว่ามันจบไปแล้วนะคะ กับคนเก่าอ่ะ อันนี้จะเป็นพลังงานใหม่เลยนะ ที่จบไปเพราะว่าแบบ ความชัดเจนอ่ะ เขาไม่สามารถให้ความชัดเจนคุณได้เนี่ย มันก็เลยทำให้คุณต้องเสียใจอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คุณ move on ได้นะ คุณกลับมาอยู่ในโหมดที่แบบ เดินหน้ากับชีวิตตัวเองน่ะ มีความสุขกับตัวเอง เดินหน้ากับชีวิตตัวเองแล้วว่า แต่ลึกๆน่ะ บางท่านก็อยากจะ มีความรักอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ส่งมาให้นะ เป็นคนไกลนะคะเนี่ย จะมีอายุน้อยกว่าคุณนะ คนคนนี้อาจจะแบบ เขาจะ take action ช้าหน่อยแหละ เพราะเขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนสุขุม เป็นคนที่ไตร่ตรอง เป็นคนที่คิด รอบคอบนะเป็นคนที่รอบคอบอะไรเงี้ย แต่พลังงานเป็นแบบเป็นมิตรกับคุณอะดีกับคุณอะ เนี่ย อันนี้เป็นพลังงานของคนใหม่ที่เป็นคู่ของคุณนะคะ เนี่ย คนเก่าอะมีทั้งความไม่ชัดเจนแล้วก็เหมือนแบบเขาไม่สนใจคุณเลยนะ เหมือนทอดทิ้งให้เราอยู่กับ เหมือนแบบมีเหมือนไม่มีน่ะ คุณจะอยู่กับความโดดเดี่ยวแล้วรู้สึกว่าแบบเขาไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจอะไรเงี้ย แต่ที่ทนอยู่เพราะว่าเขาเป็นคนที่พูดเก่งน่ะ แล้วเขามีคำพูดที่แบบว่าหวานล้อมแบบ เราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันอะไรเงี้ย มีการพูดถึงเรื่องการเป็นครอบครัวกันอะไรเงี้ย เหมือนแบบขายฝันให้คุณน่ะ ประมาณนั้นน่ะ แต่คนใหม่นี้ไม่ใช่นะคะ เป็นพลังงานที่ดี ถ้าเกิด คุณที่มาเจอนี่อยากมีชีวิตคู่อีกอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ย อันนี้เลยแหละ ตามนี้ลักษณะคนคนนั้นก็คือนิสัยอะไรเงี้ย ก็ตามนี้เลย อันนี้ พลังงานดีเอาไว้ข้างบนค่ะขอบคุณค่ะ